สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับ ผมได้ Area อีกตัวนะครับผมสวยมากเลยเป็นทรง OM นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับผมคร่าวๆตัวนี้น่าจะประมาณ40นะ ไม่39ก็40ประมาณนี้นะครับผม Area F100 Made in Japan นะครับผมใครที่อยากได้ OM กีตาร์มือสองเก่าๆญี่ปุ่น OM เอาไว้เล่นเสียงดีๆเอาไว้เล่นนะครับผมตัวนี้ก็น่าเล่นอีกตัวนะครับก็เก่าแต่สวยนะครับผมเป็นมือสองสภาพดีอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันก่อนค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกัน <coughs> เจ็บคอนิดหน่อยนะวันนี้ <laughs> ไม่ค่อยมีเสียง เสียงดีมาก เนี่ยที่ผมชอบกีตาร์เก่าๆ ไม้มันแห้งเสียงมันเปิดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แจ๋วน่าเล่นมากนะครับผม แจ๋วเลยนะครับผม Area จริงๆแบรนด์นี้ก็ผ่านมือผมมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่หลังๆนี้ไม่ค่อยเจอ นานๆมันจะมีหลุดเข้ามานะครับผม Area เป็นแบรนด์ที่น่าเล่นนะผมเองก็ชอบเล่นเหมือนกัน Area คือชอบเคยเอามาขายเยอะแล้วนะครับผม แต่หลังๆนี้ไม่ค่อยมีหลุดมาเนี่ยเพิ่งจะได้มาอีก Area F100 ทรง OM นะครับผมสภาพใช้งานก็ถือว่าอาจจะมีริ้วรอยบ้างเป็นธรรมชาติของกีตาร์มือสองหลายสิบปีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ผมไล่จากหัวเลยแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลย ตามนี้เลยลูกค้าก็ดูไปด้วยแล้วกันนะครับผม คือผมเอาไปหาพวกกาหน้าก็ได้นะครับผมไปเช็ดอีกทีหนึ่งบางทีผมทำความสะอาดแค่เบื้องต้นเฉยๆแล้วก็เอากาหน้ามาทำความสะอาดแล้วก็ขัดก็แค่นั้นแหละพวกฝุ่นอะไรพวกนี้ก็จะออกหมดเลยนะครับผมอ่ะตามนี้เลยนะครับผม ลูกบิดเป็นลูกบิดคลาสสิกนะครับผม Open Gear อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับผมถลอกนิดหน่อยๆก็ตามอายุการใช้งานให้สำหรับคนที่รับได้นะครับผมโอเค ก็ไม่น่าเกลียดนะ สภาพอาจจะมีริ้วรอยบ้างก็ตามอายุการใช้งานสำหรับคนที่อยากจะเอาไปเล่นในวงเล่าเอาไปลุยตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมตรงคอสวยเลยนะครับผม อาจจะมีเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับผมด้านหลังเป็นแผ่นไม้มะฮอกกานีสวยมากนะครับผมก็เต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวริ้วรอย อะไรบ้างตามธรรมชาติของกีตาร์ใช้งานมา โอเคลักษณะก็ประมาณนี้แต่ก็ไม่น่าเกลียดครับ ข้างๆสวยเลยนะครับผม ตรงนี้ มีตรงนี้นิดหน่อยนะครับผมสะกิดสึกบ้างนะครับผม เล็กน้อยตรงนี้น่าจะเป็นเป็นรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะครับผม ตามนี้เลย เสียงดีนะ Area เสียงดีมากผมผ่านมือผมเยอะแล้ว Area เกือบโอ้ยหลายรุ่นอยู่ที่นำเข้ามา Area น่าเล่นเนี่ยหลังๆเนี้ยมันไม่ค่อยมีเข้ามาเนี่ยเพิ่งจะหลุดเข้ามา ข้างหน้าไม้เข้ม นะครับผม สวยเลยนะครับ สายที่ขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์10นะครับผมอาจจะเป็นพวก แบบเนี้ย อันนี้ก็ตามธรรมชาติของเนื้อไม้หลายปีมันก็อาจจะมีพวกเสี้ยนไม้แบบเนี้ยนะครับผมแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นสวยหมดเลยนะครับ โอเค touching ต่ำเล่นง่าย touching กำลังพอดีเลยไม่เกิน 2.5 กำลังดีนะครับผม เบสแน่น ใครที่ไม่ชอบเสียงกีตาร์ใสๆเนี่ยตรงตัวนี้เลยคือแบบมันไม่ใสโดดมันเป็น sound ที่ออกอุ่นๆนุ่มๆ เนี่ยเดี๋ยวให้ผมให้ฟังเสียงนี้ก่อน เสียงมันจะออกอุ่นๆนุ่มๆเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยลองฟังเสียงดูนะครับ ผมคนหนึ่งที่ไม่ชอบกีตาร์เสียงใส โอเค ฝากด้วยนะ Area F100 Made in Japan นะครับผม ตัวนี้ราคา 2,500 พอ เอาไปเลย 2,500 ใครที่ชอบเอาไปลุย เขาเอาไป เล่นในวงเล่าเอาไปฝึกเล่น ก็ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม เสียงดีมาก ดีกว่า F3 อีกนะครับ การันตีเลย เนี่ยที่ผมชอบเล่นพวกกีตาร์มือสองเนี่ย เนื้อเสียงมันจะเป็นแบบนี้ ซาวเสียงมันจะเปิด โอเค ตัวนี้ 2,500 ค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ 180 เก็บปลายทางอยู่ที่ 250 กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ500 ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลย ผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มกับพร้อมโอนมัดจำเท่านั้นนะครับผม ไม่มีการล็อกสินค้าไว้ให้ลูกค้าปากเปล่าใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นัดดูของวันนั้นวันนี้เดี๋ยวจะเข้ามาลองไม่รับนะครับผม อันนี้พูดเรื่องจริงเลย <laughs> ขอโทษด้วยนะครับผม <laughs> คือเป็นคนพูดตรงๆนะครับผม โอเค ให้ท่านใดสนใจก็พร้อมปิดทักแชทได้เลย add ไลน์เข้ามาแล้วก็ได้นะครับผมเบอร์ไลน์ID ไลน์ตามที่ผมลงไว้ให้เลย 084 หรือไม่ก็ ถ้าเกิดว่าเจอในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับผม สนใจพร้อมปิดก็ทักแชทได้เลย หรือก็โทรเข้ามาก่อนก็ได้นะครับผม โอเค ฝากด้วยนะครับผมวินเทจสวยๆ Area F100 Made in Japan ขอบคุณมากครับ